เคยเห็นการโกงการเลือกตั้งไหมฮะ
ยังไม่เคยเลยกำลังจะเห็นตอนเนี้ย
ก็ได้ข่าวเหมือนกันว่ามีที่นู่นที่นี่แต่เราก็ยังไม่ ไม่ไม่ได้ยังไม่ได้เห็นนะ
เรื่องแบบนี้ได้ยินกันมาเป็นสิบปีแล้วแต่ประเด็นคือหลักฐานมีน้อยมาก
ตัวอย่างการโกงการเลือกตั้งนี่ก็ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนหีบอ่ะ
แต่นี้เลือกตั้งมันก็ยกหีบใส่แท็กซี่พี่ก็ไล่ตามมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เอาไปใส่รถเขตนะ
สองก็มีการประเภทเอาบัตรประชาชนคนอื่นหรือบัตรประชาชนปลอม
เมื่อก่อนนี่คือเคยมีคนย้ายเข้ามาในบ้าน มันย้ายเข้ามาเกือบสิบชื่อนะตั้งเยอะเลย
ประเทศไทยนี่ก็สุดยอด ศูนย์เฝ้าระวังการโกงการเลือกตั้งห้าสี่
ตอนนี้นะครับเราจะสัมภาษณ์ เรื่องการโกงการเลือกตั้ง
สวัสดีค่ะ
เคยเห็นการโกงการเลือกตั้งไหมฮะ
ยังไม่เคยเลยกำลังจะเห็นตอนเนี้ย
เคยเห็นการโกงการเลือกตั้งไหมฮะ
ไม่เคยเห็นค่ะเพราะว่า อันนี้เพิ่งเพิ่งอายุเพิ่งถึงเลือกตั้งครั้งแรกค่ะ
ว้าว เคยเห็นการโกงการเลือกตั้งไหมลูก เคยเห็นไหมลูก
ตัวอย่างการโกงการเลือกตั้งนี่ก็ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนหีบอ่ะ อันนี้หนักเลยถือว่าเป็นการโกงที่ มีมีผลมากนะ คือประชาชนเนี่ยไปโหวตแล้วนะเอาหีบเปลี่ยนแล้วก็บัตร บัตรผีใส่ลงไปนะ
เคยพบเห็นการโกงการเลือกตั้งไหมพี่
พี่ไม่เคยหรอกพี่เห็นเขายกหีบหนีเลย
ไม่เคยเห็นการโกงแต่เคยเห็นการยกหีบ
คราวที่แล้วที่หมู่บ้านบุษรินเขาเลือกตั้งสข พี่อยู่แถวนั้นใช่ไหมแต่นี้เลือกตั้งมันก็ยกหีบใส่แท็กซี่พี่ก็ไล่ตามมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เอาไปใส่รถเขตนะใส่แท็กซี่กลับไปมาเอาปืนกวาดเราบอกมึงอยากได้มึงตามมาสิแล้วใครจะกล้าตามแล้วมึงถือปืนด้วยอ่ะใช่ไหม
สองก็มีการประเภทเอาบัตรประชาชนคนอื่นหรือบัตรประชาชนปลอมบัตรเหลืองปลอมนี้เข้าไป ไป ไปใช้สิทธิ์แทนคนอื่นนะ นะไอ้พวกเรียกผีอ่ะนะไม่ใช่ตัวจริงเป็นผี
เมื่อก่อนนี่คือเคยมีคนย้ายเข้ามาในบ้าน มันย้ายเข้ามาเกือบสิบชื่อนะตั้งเยอะเลยในทะเบียนบ้านเราอะแต่ตอนที่ไปเลือกตั้งเนี่ยเราใช้บัตรประชาชนไปเลือกตั้งเราไม่ได้คิดถึงตัวนั้นแต่ตอนที่เราเอาไป เราไปทำธุระทะเบียนบ้านมันมีคนชื่อมันเข้ามา แต่เขาก็มีคนย้ายออกไปให้นะย้ายเข้ามาต้องเยอะเลยแต่ว่าย้ายออกไปอยู่ในทะเบียนบ้านเรา เออเราแต่เราไม่ได้คิดว่าคิดว่าไอ้นั่นมันคือการเป็นความผิดพลาดของทางอำเภอเราคิดอย่างนั้น แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เลือกตั้งพอดีแต่ว่าย้ายเข้ามาแล้วก็ย้ายออกไปอย่างเงี้ย แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทางคงจัดการเราเองแต่เราไม่รู้ไง
นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือแบบไปสั่งอ่ะเป็นเป็นข้าราชการในหน่วยงานนั้นแล้วก็เวลา ลูกน้องไปไปไปลงคะแนนเสียงในหน่วยก็ไปบอกว่าให้ ให้ลงคะแนนเสียงแบบนี้เท่านั้นนะอะไรเงี้ยไม่งั้นจะถูกลงโทษคือที่ข้าราชการเนี่ยเขาต้องไปช่วยนักการเมืองหาเสียงเนี่ยเพราะว่าถูกสั่ง เพราะนักการเมืองเนี่ยสามารถก็ไปกำหนดได้ว่าใครจะมาเป็น รับตำแหน่ง เพราะมันเป็นมีความเชื่อมโยงอุปถัมภ์กันมา นักการเมืองเขาก็จะไปเลือกคนเลือกให้ตำแหน่งหน้าที่ได้นะ มันก็เลยทำให้มีข้าราชการจำนวนหนึ่งเนี่ยไป ไปไปอวยนักการเมือง
ท่านตรงๆได้ไหมฮะว่าท่านคาดหวังถึงขนาดให้รัฐบาลยุบสภาหรือลาออกไหมฮะ
คิดครับผมคิด
ท่านตรงๆได้ไหมฮะว่าท่านคาดหวังถึงขนาดให้รัฐบาลยุบสภาหรือลาออกไหมฮะ
คิดครับผมคิดคิดครับผมคิดคิดครับผมคิด
Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. E ela, menina que vem, que passa, num doce balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, e a coisa mais linda que eu já vi passar. Ah, porque estou tão sozinho. Ah, porque tudo é tão triste.
ศูนย์เฝ้าระวังการโกงการเลือกตั้งห้าสี่
Ah, a beleza que existe, a beleza que não é só minha.
ทั้งศูนย์มีกี่คนครับ
สี่คนห้าคน
ก็คือว่าในลักษณะของของความเป็นศูนย์เฝ้าระวังการโกงเลือกตั้ง หัวใจสำคัญมันก็คือว่าส่วนหนึ่งเนี่ย เราจะทำเพื่อที่จะ จะ ไม่ได้ชี้นำแต่เราจะบอกถึงกลวิธีกลโกงต่างๆที่มันเคยมีมาในอดีตนะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซ้งงานศพ นะโดยอาศัยงานที่มีงานศพแล้วก็ไป ขึ้นไปขอแค่ ทอดผ้าบังสุกุล แล้วก็ได้ภาพแล้วก็แจกอะไรไป
ซื้อเสียงเนี่ยก็ถือเป็นการโกงนะครับจริงๆคนอาจจะไม่ได้สนใจคนคนนี้เลยไม่ได้ชอบไม่ได้รู้จักแต่การที่เอาตังค์มาให้แลกบัตรประชาชนเรื่องนี้ได้ยินกันมาเป็นสิบปีทุกวันนี้ยังทำกันอยู่นะฮะมีแล้ว แล้วถึงกระทั่งกลับขั้วนะครับได้ยินกันมาแล้วแต่ตอนนี้กำลังรอหลักฐานอยู่ว่ามีพรรคการเมืองพรรคการเมืองนึงนะฮะ เอาตังค์เนี่ยไปซื้อบัตรประชาชน บอกกับคนชาวบ้านเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวเลือกพรรคนี้พรรคนี้นะแต่เงินที่เหน็บไปเนี่ยเป็นบัตรใบปลิวแผ่นพับของใบหาเสียงของอีกพรรคหนึ่ง
อืม
นะฮะคือ สมัยก่อนเนี่ยทำกันง่ายๆซื้อให้คนเลือกพรรคตัวเองนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันพลิกละมันซื้อแล้วอ้างบอกว่าเป็นอีกพรรคหนึ่ง
ก็ไปใส่ร้ายให้พรรคเสียหาย
เป็นสาระให้พรรคเสียหายและถูกแขวนด้วยทางกกตนะฮะ
อืม
ประเทศไทยนี่ก็สุดยอด <coughs> สุดยอด ที่นักการเมืองต้องซื้อเสียงเพราะมันกลัวว่าจะไม่ได้เป็นนักการเมือง เพราะว่าต้องได้เอาเสียงมา ต้องชนะ ทีนี้เนี่ยในการเมืองเนี่ยมัน มีผลประโยชน์อ่ะ ก็แข่งกันเยอะ นะ มีทั้งผลประโยชน์มีทั้งอำนาจมีทั้งชื่อเสียง คนก็อยากไปเป็นนักการเมือง การซื้อเสียงเนี่ยมันก็ไปคู่กับการขายเสียงอ่ะ เมื่อก่อนการเมืองมันเน่าอ่ะหมายความว่าไม่ว่าจะ ไปเลือกตั้งไปเลือกใคร มาเป็นรัฐบาลมันก็เหมือนกันหมดอ่ะชาวบ้านก็รู้สึกว่าไม่ได้มีผลกันไอ การเป็นรัฐบาลของใครไม่ได้มีผลต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านเลย จน จน ไอ้เงินร้อยสองร้อยบาทเนี่ย มันดีกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดพวกก็รับเงิน นะคืออย่างน้อยสุดอ่ะไอ้การรับเงินตรงนั้นอ่ะชีวิตก็ดีขึ้นนะอย่างน้อยก็กินข้าวได้มื้อสองมื้อไม่มื้อสองมื้อวันสองวัน นะ ดังนั้นการเลือกตั้งมันก็ไอการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็เริ่มมาจากเรื่องแบบนี้ความการที่การเมืองไม่สามารถเชื่อมโยงกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนได้ ต่อมาเนี่ยไอการเลือกไอการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็พัฒนานะ ซื้อเสียงก็พัฒนาขึ้นอย่างเช่นแทนที่จะมาจ่ายเป็นรายหัวใช่ไหม เอ่อมันมีงานวิจัยนะว่าชาวบ้านก็เริ่มมองว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างนี้ไหมไม่ต้องมาจ่ายให้เราหรอก นะเพียงแต่ว่าเสนอมาว่าถ้าเป็นสสแล้วจะทำอะไรให้กับหมู่บ้านบ้างเช่นทำถนนทำ โครงสร้างพื้นฐานให้เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันไม่มีสมัยก่อนนี้งบประมาณที่มาลงเรื่องพวกนี้ไม่มีมี ดังนั้นก็เป็นการต่อรองในเรื่องลักษณะของโครงการของชุมชน ทีนี้มันก็มาถึงจุดที่เรียกว่ามาถึงจุดนโยบาย ชาวบ้านก็เริ่มจับต้องได้ว่านโยบายเนี่ยถ้าเลือกถูกเนี่ยนโยบายก็จะมีผลต่อชีวิตของประชาชนมากขึ้น นะครับนักการเมืองที่เลือกไปถูกตัวนะเสนอนโยบายนี้นโยบายมันจึงเป็นเรื่องหลักเลย ทำให้เป็นปัจจัยของการ ตัดสินใจว่าจะ เลือกไม่เลือกพรรคไหน
จริงส่วนสำคัญของการที่เราตั้งศูนย์เฝ้าระวังการโกงเลือกตั้ง ห้าสี่ ตามตามชื่อศูนย์นะครับ จุดประสงค์จริงๆก็ ไม่ใช่เป็นเฉพาะกิจของของการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเดียว ส่วนจริงๆเราเราอยากให้มัน ให้มันเป็นบรรทัดฐานอันหนึ่งที่ เผื่อรัฐบาลต่อไปที่จะมีขึ้นเนี่ยว่า ควรจะมีศูนย์ ที่ป้องกันหรือการโกงเลือกตั้งจาก องค์กรภาคประชาชนที่เข้ามาร่วมมือกันทำแล้วก็ ให้มันเข้มข้น มากกว่าณวันนี้
กลุ่มของภาคประชาชนที่เคลื่อนไหวกันอยู่เนี่ย มีกี่คนบ้างที่เวลาหย่อนบัตรกาบัตรแล้วหย่อนลงไปเนี่ยเราคิดถึงต่อเนื่องไปว่า บัตรที่หย่อนไปเสียงเราที่ออกไปเนี่ยมันไปถึงหน่วยตรวจนับหรือว่ามันมีส่วนที่จะเข้าไปถึงชี้ ชี้เลือกได้ไหมว่าใครจะได้เข้าสภาจริงหรือเปล่านะฮะเรื่องพวกนี้เนี่ย หลายๆคนพอนั่งคุยนั่งพูดกันแล้วเนี่ยปรากฏว่า มันเหมือนกับว่าไม่เคยมีใครที่จะคิดถึงเรื่องนี้จริงๆจังๆไม่เคยมีหน่วยงานตรวจสอบหรือมีการถ่ายทำเป็นภาพออกมาให้ดูกันเห็นแบบจะจะว่าเออนี่มันมีหน่วยงานเขาเรียกที่ฝรั่งเขาเรียกว่ามอนิเตอร์นะครับ สำคัญมากๆเลยผมฝากนิดหนึ่ง คลิปนะครับวิดีโอคลิปจะด้วยมือถือหรือกล้องวิดีโอชั้นดียังไงก็แล้วแต่ขอให้มีหลักฐานเรื่องแบบนี้ได้ยินกันมาเป็นสิบปีแล้วแต่ประเด็นคือหลักฐานมีน้อยมากนะฮะทุกวันนี้เทคโนโลยีช่วยเรามือถือนะครับถ่ายหรือถ้าเกิดมีโทรศัพท์เข้ามาช่วยบันทึกเสียงไว้นะฮะหลายๆโทรศัพท์มือถือหลายๆท่านเนี่ยบันทึกเสียงได้บันทึกเสียงการสนทนาคลิปถ่ายนะครับ แล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นการยกระดับมาตรฐานในการป้องกันการโกงได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอฝากทุกท่านไว้ช่วยๆกัน
ประเทศนี้มันเป็นประชาธิปไตยหรือมันเป็นเผด็จการทหาร
สิ่งที่เราเรียกร้องมาตลอดหลายปีก็คือเราต้องการอำนาจของเราคืนครับ
มันเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีของคนไทย
อยากเลือกตั้ง
ผมอยากรู้ก่อนนะว่าอะไรหรือว่าใครทำให้เราไม่ได้เลือกตั้งอ่ะถ้าเราไม่ได้เลือกตั้งอ่ะ
นี่ก็มีความรู้สึกแบบนั้นอยู่แล้วค่ะว่าเหมือนเราก็ไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงเท่าไหร่ในประเทศ
ทำยังไงก็ได้ให้เลือกตั้ง
เคยเห็นการโกงการเลือกตั้งไหมฮะ
ยังไม่เคยเลยกำลังจะเห็นตอนเนี้ย
ก็ได้ข่าวเหมือนกันว่ามีที่นู่นที่นี่แต่เราก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ยังไม่ได้เห็นนะ
เรื่องแบบนี้ได้ยินกันมาเป็นสิบปีแล้วแต่ประเด็นคือหลักฐานมีน้อยมาก
ตัวอย่างการโกงการเลือกตั้งนี่ก็ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนหีบอ่ะ
แต่นี้เลือกตั้งมันก็ยกหีบใส่แท็กซี่พี่ก็ไล่ตามมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เอาไปใส่รถเขตนะ
สองก็มีการประเภทเอาบัตรประชาชนคนอื่นหรือบัตรประชาชนปลอม
เมื่อก่อนนี่คือเคยมีคนย้ายเข้ามาในบ้าน มันย้ายเข้ามาเกือบสิบชื่อนะตั้งเยอะเลย
ประเทศไทยนี่ก็สุดยอด
พบเห็นอะไรที่มันผิดปกติ ผิดแผกไปจากความที่มันควรจะเป็น
เราจะเอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายรูปถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราถ่ายรูปมากขึ้นเลย
วิดีโอคลิปจะด้วยมือถือหรือกล้องวิดีโอชั้นดียังไงก็แล้วแต่
ศูนย์เฝ้าระวังการโกงการเลือกตั้งห้าสี่
พบเห็นการโกงการเลือกตั้งโทรมาฟ้องบก.ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ถึงห้า
ผู้ใดกระทำความผิดผู้นั้นต้องรับผิดชอบ